ก็จากการที่ปีนี้นะคะบริษัทได้มาออกเป็นปีที่สามแล้วเราก็ได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ร่วมงานมาพอสมควร จากประสบการณ์ สอง ปีที่จัดเนี่ยทำให้เราเรียนรู้ลักษณะของผู้ร่วมงานบริษัท แล้วก็แหล่งที่มาของผู้ร่วมงานมีทั้ง บริษัทที่ผลิตอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ขนาดกลางจนไปถึงขนาดย่อม เราก็จะวิเคราะห์ก่อนเลยว่ากลุ่มเป้าหมายที่มาเนี่ยแต่ละไซส์เนี่ยมีความต้องการในสินค้าอะไร โดยส่วนตัวเนี่ยทางบริษัท RAASPAL เราทำเรื่องเกี่ยวกับหุ่นยนต์บริการ เพราะฉะนั้นเราจะมองเข้าไปถึง process ในการผลิต หุ่นยนต์บริการเนี่ยจะเข้าไปลดในเรื่องของ process การผลิตบางอย่าง อย่างเช่น หุ่นยนต์ขนส่ง แต่เดิมเนี่ยลูกค้าเคยอาจจะใช้คนในการเข็นรถเข็นก็จะเปลี่ยนมาใช้หุ่นยนต์ ลดในเรื่องของปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ปัญหาในเรื่องของความเร็วทำให้เกิดประสิทธิภาพในการผลิตที่เร็วขึ้น แล้วก็ต้นทุนถูกลง เนื่องจากว่า อาร์ โอ ไอ ที่เราช่วยลูกค้าในการคำนวณ แต่ละที่ที่เราเข้าไปนำเสนอจากงานนี้จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ปีกว่าเท่านั้นเอง ลูกค้าส่วนใหญ่จะมีความพึงพอใจนะคะ โดยรวมๆบริษัทเราเนี่ยจะทำการ survey ตลาด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ survey ความต้องการ และพยายามที่จะหาสินค้าที่เหมาะสมเข้าไปอยู่ใน process ของลูกค้าโดยไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนแปลงหรือไปทดแทนจากเดิมมากนัก ส่วนที่สองเนี่ยเรามองว่าลูกค้าที่มาในงานส่วนใหญ่จะมองหาในเรื่องของการเพิ่ม productivity การเพิ่ม productivity เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์นอกจากจะส่งแล้ว จะทำยังไงให้หุ่นยนต์ไปถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วขึ้นทำให้จำนวนรอบในการทำงานของในหนึ่งวันเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มรอบในการทำงานมากขึ้น ส่วนที่สามก็คือที่ลูกค้าคุยมาคือนอกจากแต่เดิมเนี่ยจะหาคนขับรถโฟล์คลิฟต์จะต้องมี license จะต้องหายากแย่งค่าตัวกัน ตอนนี้ปีนี้เรามีเรื่องของ forklift robot นะคะ สามารถที่จะช่วยลดปัญหาในเรื่องของเอ่อการใช้โฟล์คลิฟต์ในโรงงานอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่ รวมไปถึงหุ่นยนต์ที่ช่วยในการยกพาเลตในการทำงานของ warehouse ต่างๆ ไปได้ด้วย และอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าส่วนใหญ่ในในภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดเนี่ยจะชอบมากก็คือหุ่นยนต์ทำความสะอาด ที่ผ่านมาเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมองว่าการหาคนทำความสะอาดในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็มีอันตราย แต่หลังจากที่เราเอาหุ่นยนต์ไปลงไม่ว่าจะเป็นโรงงานมิตซูบิชิโรงงานหลายๆโรงงานเลยนะคะที่อยู่แถบชลบุรีนะคะก็ใช้หุ่นยนต์ทำความสะอาดของเราหลากหลายรุ่นมาก แล้วก็ทำให้พื้นของโรงงานเนี่ยมีความสะอาดมากขึ้น ไม่ต้องเสียในเรื่องของแรงงานคน และยังมีหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่หลาย ๆ คนถามหามานานในงานนี้เรามาเจอกัน เราจะมีการนำเอาหุ่นยนต์ Security นะคะ เป็นหุ่นยนต์ Patrol นะคะทำงานร่วมกับหุ่นยนต์ทำความสะอาด แล้วก็เอามาแสดงให้ดูว่าหุ่นยนต์สามารถที่จะทำความสะอาดไปด้วย แล้วในขณะเดียวกันในตอนกลางคืน เราสามารถที่จะให้หุ่นยนต์รุ่นนี้ทำการตรวจการ หลาย ๆ โรงงานมีปัญหาเรื่องของหาย มีปัญหาเรื่องผู้บุกรุกในตอนกลางคืน สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากหุ่นยนต์ตัวนี้ได้ ก็จะสามารถทำ video Analytic Record เข้ามา ตัว เอ ไอ ที่อยู่ในตัวหุ่นยนต์จะทำการวิเคราะห์ และถ้ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ตัวหุ่นยนต์จะส่ง notification ไปยังที่ Control Center ช่วยในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นใหม่ที่เรานำมานะคะ ที่สำคัญในภาพรวมของหุ่นยนต์ทั้งหมดก็คือ สามารถที่จะวัดผลการทำงานได้ tracking ได้ แล้วก็ อาร์ โอ ไอ ค่อนข้างต่ำ โดยรวมๆลูกค้าก็จะบอกว่าช่วยในเรื่องของการประหยัดค่อนข้างมาก ทำให้ต้นทุนในการผลิตต่ำลงค่ะ ก็ทางบริษัท RAASPAL นะคะ Robot as a Service เราทำธุรกิจตรงนี้มา พอสมควรเลยมีความรู้ความชำนาญในเรื่องนี้ค่อนข้างมาก เราสามารถที่จะให้คำปรึกษาในเรื่องของการปรับเปลี่ยนกระบวนการในเรื่องของสายงานผลิตของโรงงานได้ดีขึ้น บูธของเราเบอร์ ห้าศูนย์สอง นะคะ อย่าลืมแวะมาเจอกันนะคะ